กกต.ส่งเอกสารถึงศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมอีกแล้ว คดียุบพรรคก้าวไกล เมื่อวันที่ 26 มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีศาลรัฐธรรมนูญยังไม่พิจารณาคำร้องยุบพรรคก้าวไกล เนื่องจากมีเอกสารบางรายการที่กกต.ส่งไปไม่ชัดเจน และมีคำสั่งให้กกต.ส่งเอกสารที่ชัดเจนให้กับศาลรัฐธรรมนูญภายใน 7 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้ง และกกต.ระบุว่าเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารประกอบคำร้องยุบพรรคก้าวไกลที่นายเกรียงไกรยื่นร้องต่อกกต.ล่าสุดมีรายงานว่ากกต.ได้ส่งเอกสารฉบับที่ชัดเจนไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม โดยเอกสารที่ชัดเจนดังกล่าวเป็นเอกสารพรรคก้าวไกล ฉบับลงวันที่ 25 มีนาคม 2564 ที่ 44 สสพรรคก้าวไกลลงชื่อยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศแก้ไขเกี่ยวกับผิดฐานหมิ่นประมาท ซึ่งสำนักงานกกต.ได้ประสานงานไปยังสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรขอคัดถ่ายเอกสารและได้เอกสารเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ